อ้าว มาถ่ายรูปเหรอโอ้โหสวยจังเลยอ่ะ
เดี๋ยวไปเดี๋ยวไปยาก
หนูจะ
โทษโทษโทษ
ไม่ไป ไม่มาขึ้นไปแล้วไป
เอาเร็วเป่าเลย
ไปเลย
นี่อยู่นี่
โอ้เจ็บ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 
ขึ้นไป
แล้ว ยังยังยัง
เดี๋ยวขึ้นไป
ไม่ขึ้น
อืม
เอ้า เทียนหายเลย
เอาเดี๋ยว
ทำไมไม่
ต้องซื้อเทียนแบบว่าเป่าไม่ดับเคยเคยเล่นมา
เคย
เป่าไม่ดับ
จะหาหาเหมือนกันถ้ามันมีซื้อมาแล้วเหมือนกัน
ทำไมอ่ะ เอาเทียนออกมา อย่างเงี้ย
ปาไว้ก็ได้ที่ว่าจะไป จะจุดที่มันไกลๆก่อน
ไหน
ปิดไฟ ปิดไฟเลย
เริ่มปิดอะไรปิด
ไม่ดับ
ปิดไฟเลย คิวจะเล่น
อ่ะ
เดี๋ยว
แล้วหลบไปไหนล่ะ
เอากลัว
ไปไม่ไปเลย
พี่คิวมาแล้ว
ไปบ้านเลย
มาเร็ว
เอาเดินไปดิ
ไม่
นี่
ชอบ ชอบ
มันมองไม่
ไม่
ร้องแล้ว
เอาดิไม่ร้อง
จำมาได้
เอาเร็ว
ร้องดิไม่ร้อง
แล้ว Happy birthday to you Happy birthday Happy birthday Happy birthday to you
อธิษฐานก่อน
อธิษฐานแล้วเป่าเร็ว
เป่า
เอาเร็วเป่า
เอามาเร็ว
เอาเร็วเร็วเร็วอธิษฐานแล้วเป่า
หืม
โอ้ย
น้ำลายเต็มเลย
เออ
ขวบแล้วเนี่ย
สิบ
สิบ
โอ้โตเป็นหนุ่ม
เก้า
เราเก้าเหรอ
มาบ้านเลยล่ะ
มาหอมใช่ป่ะ
เออ
เป็นเก่งๆนะ
เออ
นะเป็นอย่าขี้ใจน้อยนะรู้ไหม รู้ไหม รู้ไหมมาหอมอีกข้างหนึ่งมาหอมทีเร็วเร็วเร็ว
เฮ้ย
เก่งๆนะ ห้ามทิ้งกันนะ
แบตหมด
แบตหมด
ปลาไม่ได้ชาร์จ
กูเป็นคม
ให้
เอามา
กินข้างบน
อยู่จับ
กินข้างล่าง
กินข้างล่างนี่แหละเดี๋ยวเลยทีเดียว
หมดขึ้น
มาเลยเอาหนูจะเอาทางไหนมาเดี๋ยวแม่ตัดให้
เจ็บเจ็บ
ให้ให้ย่าซาก่อนไปเอาเอาจานมา
ไปเอาจานมา คิว
หั่นครึ่งไปก่อนเนาะ
หั่นให้มันเป็นสไลด์
ก็หั่นครึ่งก่อนไง
ถูกหวยแน่เลย
จริงเหรอ
คนเนี่ยหนึ่ง
แดะ
สอง
เราแบบนี้ ตัว
หนูหนูจะเอาแค่ใบเตยอย่างเดียว
อ๋อให้ไปแต่อย่างเดียว
เออ
ก็ต้องหั่นครึ่งเลยนั่นน่ะ
จะตัดยังไงดี
ไม่รู้อ่ะอืม
ก็ตัดไปเลยมันก็เดี๋ยวค่อยหยิบออก
ตัดชื่อ ตัดชื่อตัดชื่อหลังครึ่งเลย
อืมใครจะเอาอันไหน
อืม
ให้ยาซาก่อน
หนูเออเออตา
หนู
หนูเอาอันนี้
ให้ใครก่อน
ให้ฟ้าก่อนสิ
อันไหนให้ยาซา
จะใส่ข้างบน
นี่
จะใส่ข้างบนนะ
ฟ้า
ฮะ
อ่ะเดี๋ยวหยิบไปเอาเดี๋ยวเอาวางไว้เดี๋ยวเดี๋ยวยาซาลงมาไปวางให้
หนูเอาอันนี้
อันนี้ของใคร
อันนี้ของหนู
อันนี้ของหนูอ่ะไปหยิบไปก่อน
เป็นไร
อืม
เป็นไร
เอา
เอาเดี๋ยวเพิ่งสิให้ยาสีก่อนสิ
วางไว้ก่อนเลยเออจะเอาให้ยาสี
หนูวางไว้ก่อนของหนูวางไว้ก่อน
แล้วก็เสียวอะไรไอ้ก็เสียว
พี่คือจะเอา ให้ยาสีอันนี้เหรอ
หนูจะเอาอันนี้
ไม่อันไหนให้ยาสีอันนี้นะ
น่าหน่อยง่าย
นั่ง
เดี๋ยวเอาไปให้ยาสี
อืม อ่าอันนี้ให้ยาสีก็ได้นี่ชิ้นใหญ่
อืม
เผื่อยาซาแบ่งให้ช่วยอ่ะ
อันนี้ของ
ยาสี
นู่นนี่เหรอ
เออ
คนเล่นจะ ของผมมาจากไหน
อืมอ่ะไม่เอาไปเนี่ย
ขอบคุณครับ
เอาเปล่า
เล่นกันเก่งไงวะ
ไม่อ้วน
เอาไหม
ไม่ชอบเพลงไปเถอะ
เราไม่ชอบกิน
ไปดีกว่า
อ่ะแล้วเบลไม่กินเหรอ
ไม่
ไม่กิน
จริง
ไม่
เอาได้งั้นอ่ะ
อ้าวทำไมล่ะ
ไม่ ไม่
อ่ะเดี๋ยวป้าตักให้แม่
ไม่ไม่ ไม่
อืม
มีเพื่อนหนูคนหนึ่งชื่อเล่นชื่อใบเตย
อืม
อันนี้ให้อ๋อ